สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ อ่า วันนี้นะคะน้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็มาดูอ่าผลสรุปของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าสำหรับผลของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ อ่าเดี๋ยวนะคะ อ่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เรามาดูกันก่อนนะคะพี่น้องจ๋า เอ๊ะกล้องน้องหวึงทำไมไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ามาดูผลกันก่อนนะคะ อ่า ป้าน้องหวึงลืมเขียนผลพี่น้องแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ามาดูผลกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงก็รีบมากลืมเขียนผลออกซะงั้นเนาะ อ่ามาดูผลที่ออกกันค่ะพี่น้องจ๋า อ่านอยเฉพาะกิจออกหกแปดแปดนะคะ อ่าแปดตารางกำลังวันมานะคะ แต่ว่าแปดแปดน้องหวึงไม่มีดูดูเอาเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดหกหกมาแปดแปดพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็ล่างแปดศูนย์แปดนะคะ มีเจ็ดศูนย์มาศูนย์แปดก็หลุดไปเช่นกันนะคะ พิเศษบนออกเก้าสี่หกนะคะ สี่หกหกสี่น้องหวึงก็ไม่มีนะคะ ส่วนล่างเนาะ ส่วนล่างเก้าหกไม่มีนะคะ มีแต่เก้าเจ็ดนะคะ อ่า ปกติเนาะสามสี่สี่นะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้เบิ้ลมานะคะ แต่มาไม่ถูกตัวเนาะ อ่า แล้วก็ศูนย์แปดมาอีกสองเด้งนะคะ ส่วน วี ไอ พี ออกหกสามเจ็ดนะคะ อ่าสามเจ็ดเข้าชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋า ตารางกำลังวันก็มานะคะ อ่า ของสาม อันนี้ของหกก็มาเนาะ อ่า ไม่มาเฉพาะห้านะคะสามเจ็ดเข้าตรงๆนะคะ ส่วนล่างสามเก้าเนาะ อ่า เอาเก้าสาม พี่น้องเก้าสาม น้องบึงก็หลุดไปเช่นกันเนาะ ก็เข้าแค่คู่เดียวนะคะ วันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ มีสามแปด แปดสาม มาสามเก้าเก้าสาม เนาะพี่น้องจ๋า อ่า ยังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ อ่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่าสำหรับตารางกำลังวันวันนี้นะคะ อ่าก็จะมีสาม ห้า เจ็ด แล้วก็สองนะคะ อ่า ส่วนตัวจับนะคะ ตัวที่น้องหวึ่งจับออกมาเนาะ อ่า ก็จะมี สี่สองนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบที่น้องหวึ่งจับคู่ให้นะคะ ก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ หรือว่าจะนำในตารางกำลังวันไปวิ่งไปรูดได้นะคะ พี่น้องจ๋า อาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ อ่า ก็จะมีสี่สอง หนึ่งศูนย์นะคะ แปดสอง สี่ห้านะคะ พี่น้องจ๋า อ่า แล้วก็ หกหนึ่งนะคะ สองเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้ามีตัวที่ชอบนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็ไปกลับด้วยนะคะ ห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็ อ่า เก้าเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็เก้าเจ็ดเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูชุดกันกันนะคะ พี่น้องจ๋า อาจจะหลายคู่หน่อยนะคะ พี่น้องจ๋า ไม่ต้องตามน้องหวึงทุกตัวก็ได้เนาะ อ่า ถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามนะคะ อ่า มาดูชุดกันนะคะ อ่า เราจะมีชุดกันแล้วก็กันเบิ้ลนะคะ พี่น้องจ๋า เบิ้ลก็มีเป็นบางวันเนาะ อ่า ชุดกันก็จะมีสี่แปด สี่ศูนย์นะคะ อ่า มีสี่แปด สี่ศูนย์ ศูนย์เก้านะคะ พี่น้องจ๋า ศูนย์เก้านะคะ แล้วก็ สี่เก้านะคะ อ่า มาดูกันเบิ้ลกันนะคะ พี่น้องจ๋า กันเบิ้ลนะคะ อ่า ส่วนการเบิ้ลน้องหวึงก็จะมี สามสามนะคะ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แปดแปดนะคะพี่น้องจ๋า อ่า อาจจะหลายตัวหน่อยนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะพี่น้องจ๋า อ่า แนวทางน้องหวึงก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเช่นกันนะคะ อ่า อ่า มาดูตัวที่น้องหวึงชอบเนาะว่าจะชอบตัวเดียวกันกับพี่ๆ เอฟ ซี หรือเปล่านะคะ อ่า สำหรับตัวที่ชอบนะคะ สำหรับน้องหวึงนะคะ อ่า ก็จะมี สี่สองนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้คือน้องหวึงชอบส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าพี่ๆชอบตัวไหนก็สามารถเลือกดูได้นะคะ อ่า นำไปพิจารณาดูก่อนเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ แล้วก็มี แปดสอง สี่ห้า ห้าเจ็ด นะคะ หกหนึ่ง ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันน้องหวึงชอบ อ่า สี่ศูนย์ นะคะ แล้วก็ แปดสี่ ส่วนกันเบิ้ลชอบ สามสาม นะคะ อ่า นี่ก็หลายตัวไปแล้วเนาะ วันนี้มีกันเบิ้ลมาอาจจะหลายตัวหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ถ้าชื่นชอบก็สามารถจดได้แคปได้นะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องจ๋า ก็ นำไปพิจารณาดูก่อนนะคะ สำหรับสูตรมัดรวม มัดรวมสี่นอยนะคะ พี่น้องจ๋า มัดรวมสี่นอยเนาะ น้องหวึงก็ไม่ได้เน้น อ่า นอยใดนอยหนึ่งนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนำไปพิจารณาดูก่อนเนาะ อ่า ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ พี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงเนาะ อ่า ท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ แอดมาแล้วแจ้งน้องหวึงด้วยนะคะ ว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะ อ่า น้องหวึงก็จะได้ดึงเข้ากลุ่มนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า แอดตามไลน์นี้นะคะ พี่น้องจ๋า แอดมาแล้วแจ้งด้วยนะคะ ว่าเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ เข้าฟรีนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าฟรีนะคะ ตอนนี้นะคะ อ่า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ